น้องนั้นเข้าใจที่จะพาน้องสาวละติดแฟนแฟนแฟนละติดแฟนแฟนแฟน ที่จะพาน้องสาวติดแฟนแฟนแฟนละติดแฟนแฟนแฟนไปกับมอเตอร์ไซค์ที่จะพาน้องสาวละติดสัก120ติด130เอาให้น้องพอใจ เอไม่แว่นจำไม่ใจแฟนเที่ยวไว้ซื้อแฟนขอให้น้องนั้นเข้าใจที่จะพาน้องสาวละ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับผมนะ DIY สายทานซาวครับผมวันนี้ก็นำเอา PM ครับผมสินค้ามาแล้วนะครับผม นะ X7 X7 ครับผมเพื่อนๆครับผมสินค้าหมดช่วงเข้า <laughs> ช่วง สินค้าหมดช่วง นะ สงกรานต์ครับผมเพื่อนๆที่รอคอยก็ สั่งซื้อได้เลยครับผมสินค้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาด้วยกัน 3 รุ่น 3 สไตล์ครับผมนะฮะรุ่นธรรมดาครับผม 1,030 บาทครับผมนะฮะรุ่นโปรนะฮะรุ่นโปรก็ 1,800 บาทครับผม แล้วก็มาพร้อมกับรุ่นท็อปครับผมรุ่นท็อป 1,900 บาทครับผมสำหรับ X7 PM นะครับผมวันนี้ก็มาทดสอบครับผมแค่รุ่น ธรรมดาครับผมที่เป็นที่ยอดนิยมของเพื่อนๆ FC ครับผมเพื่อนๆที่ได้สั่งซื้อกันมากๆครับผม 1,030 บาทยังมีโค้ดส่วนลดครับผมช่วงนี้ครับผม 1,000 บาทเท่านั้นครับผมพร้อมโค้ดส่งฟรีครับผมทั้ง 3 รุ่น 3 สไตล์เลยครับผมเพื่อนๆครับ วันนี้มาพร้อมกับ Power Amp นะ 1,200 วัตต์ครับผมขับเสียงแหลมครับผมขับเสียงกลางครับผมเพื่อนๆครับ มาพร้อมกับ นะฮะ Power Amp 3,200 วัตต์ครับผมขับซับครับผม 2 ข้างเลยครับผม 2 ดอก 2 ดอกครับผมฝั่งนี้ก็เสียงแหลมครับผม 2 ดอกครับผมเสียงกลาง 2 ดอกครับผมเพื่อนๆครับ ตามสโลแกนถูกตังดังดีครับผมนะเพื่อนๆครับผมแนะนำเลยครับเพื่อนที่ต้องการประกอบครับผมก็เข้าไปชมได้ครับผมนะใน ช่องผมเลยนะครับเพื่อนๆครับผม DIY สายทานซาวครับผมนะ แนะนำครับผม นะการประกอบครับผม นะอุปกรณ์นะเพื่อนๆครับผมตัวนี้ นะเป็นกล่อง 3.5 นิ้วครับผมตัวนี้เป็นกล่อง 5 4.2 นิ้วครับผมนะตัวนี้ครับผมลึก 20 ครับผม 3.5 ลึก 16 ครับผมเพื่อนๆครับนะเพื่อนๆก็สามารถนะสอบถามนะผมได้เช่นเคยครับผม DIY สายทานซาวครับผมมาฟังเสียงกันครับผมนำเสียงเป็นเช่นไรครับผมเพื่อนๆครับ นะ เปิดเสียง กลาง เสียงแหลมให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะ ถูกใจแน่นอนครับผม2ดอกเท่านั้นครับผมถ้าเพื่อนๆต้องการชาร์จแล้วก็เพิ่มครับผมนะเพิ่ม power แล้วก็เพิ่มดอกรับเสียงแหลมฮะ เสียงกลางด้วยเลยครับผมเพื่อนๆครับผม ต่อด้วย เสียงซับไปด้วยเลยนะครับ พร้อมกับ PM แนะนำครับผม X7 1,000 บาท 1,030 บาท
ไม่ลืมบ้านเมื่อยังเคยไป
เวลามันเทพมันลองใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใครพระเอกนักรักต้องกลายเป็นศพเพราะจบในนครไทยอยากจะมีใครไว้เกี่ยวดองก็ได้ที่เจ็บระดองใจอยากจะมีตอมดอกไม้กับเขาแมงเม่าเย็นเข้ากองไฟไม่คิดว่ารักพุทธพองยองใหญ่แต่ใหญ่รักที่มีไว้หลอกตาต้องไปเช็คของเขาเพราะเขาให้เราที่น้ำไปสอบเกิดมาเป็นไม่จะหวังไม่ปองอะไรไม่ดอกหลาความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไม่หรอก
โดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมเขา เขาแต่ไอ้ก็ไปฮอดเขาว่า ไอ้หักใจคนที่ทำให้คือเขาต้องมาคอยปวดหัวกัน
ราคาเบาๆครับผมเพื่อนๆครับผมแต่สามารถนะฮะนำน้ำเสียงให้เพื่อนๆบุ้มบุ้มบุ้มแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผม PM แยกซับอิสระ X7 นะครับผมมาแล้วนะครับผมมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับที่รอคอยนะครับผม ราคาเบาๆครับผมถึงแนะนำนะครับผมแต่น้ำเสียงไม่เบาครับผมนะบอกเลยครับผมเพื่อนๆครับผมชอบ รุ่นไหนครับผมรุ่นธรรมดาครับผมรุ่นโปรครับผมหรือรุ่นท็อปก็จัดกันเลยครับผมนะฮะที่ DIY สายทานซาวใน TikTok นะครับผมมีโค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีนะครับผมเพื่อนๆครับผม
Everyday ไม่ใช่วันธรรมดาเพราะฉันทำทุกวันให้เป็นวันวาเลนไทน์หลักเคสฉันที่มีและกับเบอร์คนที่อยู่ข้างในมันไม่ไปมองนั้นบรรยากาศคนที่ตอนนั้น feel เหมือนกันในทุ่งดอกแค่มองมาแต่เป็นเพราะว่าตอนนั้นฉันไม่เคยคิดเธอจะหลอกให้เธอก็ไม่เคยคิดขวางฉันแค่เข้าใจว่ากุหลาบสวยงามเพราะเวลาผ่านไปทรมานเพียงนานรักเขานั้นก็แค่ข้าวแต่ฉันรีบตอนพับไม่หลับเพราะฉันมองฝันหวานเขาจะเข้ามาเหมือนกับว่าเธอเข้าใจฉันต้องยอมปล่อยเธอไปพร้อมกับคำอธิษฐาน
หลังคาลั่นลั่นแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมหลังคาลั่นลั่นแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับถ้าชื่นชอบก็จัดกันเลยครับผมนะในช่อง DIY สายทานซาวนะครับผมเพื่อนๆครับผมถูกใจโดนใจแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมสินค้า พร้อมส่งครับผมเพื่อนๆครับผมเก็บเงินปลายทางครับผมนะฮะสินค้ามีปัญหาก็เปลี่ยนให้เพื่อนในชั้นทีครับผมเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับ
หาวิมานของอิน พี่จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ต้องขอที่ใคร
วันนี้ก็แยกครับผมแยกครับผมนะสามทางครับผมเสียงแหลมครับผมนะเสียงกลางครับผมนะเสียงซับนะสองข้างครับผมเนี่ยซับนะฮะฝั่งละ2ดอกครับผม2ดอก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 ที่4โอห์ม
You're listening to
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับผมใน Power Amp ก็เข้าไปชมได้ครับผมนะในช่องเลยนะครับผมก็แนะนำเอาไว้อยู่ครับผมอุปกรณ์ต่างๆครับผมทั้งกล่องครับผมนะตัวนี้4นิ้วครับผมนะลึก20ครับผมตัวนี้ 3.5 นิ้วครับผมลึก16ครับผมเพื่อนๆครับ
อยู่บางบ้านก็นอนไม่ได้อยู่บางไทยแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางบ้านก็ติดกันไม่เหมือนบางโพอยู่บางแล้วก็ไม่อ่อนอยู่บางบางก็ไม่โตอยู่บางไทยแล้วไปไม่โตอยู่บางโพไม่รู้เป็นไงอยู่บางโพกลับมาโพเคยอยู่บางโพกลับมาโพ อยู่บางโพบางโพเคยอยู่บางโพ ทิ้งบ้านก็เลยไม่โกกลับมาแล้วไปสร้างบางโพโอ้ยโอ้โห You're listening to DJ Pong Remix.
แน่นแน่นนุ่มนุ่มครับผมแต่ราคาเบาๆครับผม X7 X7 ครับผมมาแล้วครับผมนะฮะช่วงนี้มีโค้ดส่วนลดครับผมเพื่อนๆครับผมเพียง 1,000 บาทนะครับผมเพื่อนๆครับผมรุ่นธรรมดานะครับผมรุ่นท็อป รุ่นโปร 1,770 บาทครับผมนะรุ่นโปรรุ่นท็อปครับผม 1,870 บาทครับผมพร้อมโค้ดส่งฟรีครับผม X7 ครับผมที่ DIY สายทานซาวครับผมเพื่อนๆครับผม เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมนะ BT 5.0 นะครับผมเพื่อนๆที่ต้องการเล่นแบบบลูทูธครับผมเล่นได้นะครับผมนะสามารถเล่น USB ได้ครับผม SD card เช่นเคยครับผมไมค์ได้เช่นเคยนะครับผมนะมีไมค์1ไมค์2นะฮะเพื่อนๆครับผมนะแล้วก็สามารถนะเพิ่มเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมครับผม Echo Delay ครับผมของ PM ได้นะครับผมก็มีการเพิ่มได้ความดุดันครับผม low ครับผม sub ครับผม mid low เสียงกลางเสียงแหลมนี่แหละครับผมแล้วก็มี sub บุ้มบุ้มบุ้มนะฮะเพิ่มความดุดันของ power นี่แหละครับผมเพื่อนๆครับราคาเบาๆครับผม 1,000 บาทนะครับผมช่วงนี้ครับผมรุ่นธรรมดาครับผมรุ่นโปร 1,705 1,780 บาทครับผมรุ่นท็อปนะครับผมนะ 1,870 บาทนะครับผมนะฮะที่ DY สายทานซาว TikTok ครับผมสินค้าถูกใจโดนใจแน่นอนครับผมเพื่อนๆชื่นชอบก็เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับผมมีโค้ดส่งฟรีเอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับผม
มนุษย์เสพยาบ้าอัศจรรย์ไปเสพยาบ้านึกว่ายาขยันวันนั้นไม่ได้เสพนางเสพยันยันพอมองยาบ้าสายตาฟุ้งส เห็นเสา เป็นสุชาสักวันเห็นคุกเห็นตารางนึก
โดนใจโดนใจเพื่อนๆแน่นอนครับผมนะสำหรับเพื่อนๆต้องการสอบประกอบ power ก็เข้าไปชมได้ครับผมหรือคอมเมนต์สอบถามครับผมอุปกรณ์ต่างๆครับผมก็จะ แนะนำหรือผมก็จะอธิบายหรือผมก็จะ แนะนำเพื่อนๆนั่นแหละครับผมนะ ให้เพื่อนๆได้ชื่นชอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันครับผมว่า PM เป็นเช่นไรครับผมเพื่อนๆครับหรือ Power Amp แบบไหนอะไรยังไงครับผมสอบถามผมได้เช่นเคยครับผม DIY สายทานซาว
ยังผมมองยาบ้าสายตาฟุ้งซ่านเห็นเสา ไม่ว่าเป็นสุชาสักวันเห็นคุกเห็นตารางนึกว่ากลางไปวิมานนั่งวายคงมานึกว่าปากอรหังตำรวจตามจับมือดาบไหลฟันช่วยได้ ที่จับชาวบ้านถึงคราวดวงสวยตำรวจช่วยไว้ไม่ทัน มนุษย์ บางคนก็บ้าอัศจรรย์มาเป็นเศษยาบ้านึกว่ายาขยันวันนั้นไม่ได้เสพนางเสพยังพอมองยาบ้าสายตาฟุ้งซ่านเห็นเสา ไม่ว่าเป็นสุชาสักวันเห็นคุกเห็นตารางนึกว่ากลางไปวิมานนั่งวายคงมานึกว่าปากอรหังตำรวจตามจับมือดาบไหลฟันช่วยได้ ที่จับชาวบ้านถึงคราวดวงสวยตำรวจช่วยไว้ไม่ทัน
เป็นไงบ้างครับผมน้ำเสียงครับผมฟังหูอื้อไปหมดแล้วครับผม <laughs> โอ้โหนะบอกเลยว่า ถูกใจโดนใจแน่นอนกับราคาเบาๆช่วงนี้ครับผม 1,000 เท่านั้นครับผม 1,000 บาทเท่านั้นครับผมพร้อมโค้ดส่งฟรีครับผมนะ X7 X7 ครับผมนะเพื่อนๆชื่นชอบก็เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับผม DIY สายทานซาวใน TikTok ครับผมเพื่อนๆครับไม่ผิดหวังครับผมสำหรับ PM ครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับผมต้องการประกอบ power amp นะครับผมนะรุ่นนี้รุ่น 2,000 นะรุ่น 2,000 วัตต์นะครับผมนะเพื่อนๆครับนะทรานซิสเตอร์ทั้งหมด 12 คู่ครับผมตัวนี้นะครับผมรุ่นนี้ 3,200 วัตต์ครับผมทรานซิสเตอร์ทั้งหมดก็ นะ32 คู่นะครับผมแต่เกินแน่นอนครับผมตีคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ทราบกันเฉยๆครับผมนะเพราะว่า power amp หม้อแปลงตัวนี้ 12 แอมป์ครับผมเพื่อนเพื่อนครับ 65 0 65 นะครับผม Rectify ก็ 92 93 ครับผมนะฮะ 12 แอมป์ 1,600 VA 1,500 1,600 VA นะครับผมเป็นเพื่อนครับผมอยู่ในสไตล์นั้นครับผมนะฮะส่วนตัวนี้นะครับผมนะ 15 แอมป์ครับผม 65 0 65 Rectify ก็ 92 93 เช่นกันแต่ 2 ลูกครับผม 15 แอมป์อยู่ที่2,000 VA นะครับผมนะ2ลูกก็น่าจะขนานกันก็ เกินแน่นอนครับผมนะเพื่อนๆครับผมดุดันแน่นอนนะเพื่อนๆครับผมนะก็เข้าไป ชมได้ครับผมแต่ตัวนี้ใช้บอร์ดได้4ชั้นครับผมบอร์ดได้2ชั้นครับผมตัวนี้ครับผมเพื่อนๆครับดุดันแน่นอนครับผมชื่นชอบก็ เข้าไปชมได้ครับผมหรือสอบถามได้เช่นเคยครับผมเพื่อนๆครับผม
បងសំណងគ្រាមុនតែលូនទៅចូលឆ្នាំថ្មីបោះសម្អាតចោលមិនខ្វះទេស្រីក៏លេចតែចិត្តចាប់ទុកពីមុនគឺជា
นี่เพื่อนๆครับผมเป็นไงครับผมถ้าเราแยกครับผมเห็นไหมฮะถ้าเราแยกเสียงกลางแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มได้ครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะ ถ้าเราใช้ รวมเลยครับผมมันเพิ่มไม่ได้ครับผมถ้าเราเปิดแรงปุ๊บเสียงแหลมก็จ้าดเกินไปครับผมทำให้เสียงแหลมของเพื่อนๆขาดที่เพื่อนๆเอ๊ะทำไมเสียงแหลมผมขาดจังเลยช่างอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆครับผมนะเราก็สามารถที่จะ drop ได้ครับ drop ครับผมนะไม่ให้แรงครับผมฟังดูแล้วมันไม่บาดหูนะหรือต้องการให้บาดหูมันก็เพิ่มได้ครับผมนะเพื่อนๆครับผมเสียงกลางไม่ชัดไม่แรงเราก็เพิ่มได้ครับผมนะที่ volume เราเลยครับผม sub ไม่ แรงแล้วก็เพิ่มได้อีกครับผมให้ขาดได้ก็ได้ครับผม <laughs> นะแต่สำหรับ PM แนะนำครับผม 1,000 บาทครับผมช่วงนี้ครับผมถูกตังนะครับผมมีโค้ดส่วนลดครับผมมีโค้ดส่งฟรีครับผม DIY สายทานซาวใน TikTok เลยนะครับสั่งซื้อได้เลยครับ
ទុកពីមុនគឺជា
PM Make 7นะครับผมเพื่อนๆครับ มีให้เพื่อนๆได้เข้าไปสั่งซื้อโดย 3 รุ่น 3 สไตล์ครับผมรุ่นธรรมดาครับผมช่วงนี้ 1,000 บาทครับผมรุ่นโปร 1,770 บาทครับผมรุ่นท็อปครับผม 1,870 บาทครับผม DIY สายทานซาวใน TikTok เลยครับผมเพื่อนๆครับ
ช่วยแม่ เธอจะไปที่ไหนมันไปไกลเธอจะไปที่ไหนมันไปไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอแค่น้องมาสอนมอ